วาจาสิทธิ์มันไม่ใช่ของวิเศษนะมันเป็นฤทธิ์เดชที่สร้างได้เองโดยไม่ต้องอาศัยปาฏิหาริย์เลย เคยมีคนมาถามพี่นะเรื่องว่าทำยังไงให้มี self-esteem หรือว่าไอ้อะไรนะความเคารพตัวเองให้มันสูงขึ้นพี่บอกเลยจริงๆไม่ยากเลยแม่งทำอย่างเดียวเท่านั้นน่ะมึงสร้างสัจจะบารมีพูดง่ายๆก็คือรักษาความจริงรักษาสัจจะกับตัวเองไว้พูดยังไงก็ทำให้ได้แบบนั้นแล้วก็ไม่ต้องเที่ยวไปประกาศเป้าหมายไปประกาศสัจจะอะไรกับใครนะรักษาสัจจะกับตัวเองอ่ะตั้งใจจะตื่นกี่โมงก็ตื่นให้ได้ตั้งใจจะทำอะไรก็ทำให้ได้เนี่ยแหละแค่นี้พอถ้าเราทำเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ได้บ่อยๆนะไอ้ความเคารพตัวเองเนี่ยมันจะมีสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะไอ้ความเคารพตัวเองเนี่ยมันจะล้นจากตัวเราสู่ตัวเราเนี่ยไปสู่ตัวเรากับผู้อื่นคนเราเวลามีพันธะมีความเกี่ยวข้องกับคนอื่นนะมันก็ต้องมีการพูดจาให้มันมีการตกลงมีการสัญญาอะไรกันถูกไหมถ้าเกิดว่าใครที่รักษาสัจจะรักษาคำพูดแบบนี้บ่อยๆนะคนคนนั้นก็จะกลายเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์นะในภาษาของปาฏิหาริย์ไปเองโดยธรรมชาติเลยไม่ต้องมานั่งเข้มขลังทำตบะอาคมอะไรเลยมันเป็นโดยธรรมชาติของมันคนพูดจริงทำจริงไม่น่ากลัวหรอกนะแต่ว่าเขาน่าเกรงขามบางคนเนี่ยที่มี self-esteem สูงๆเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวกายภาพไม่ได้ใหญ่โตน่ากลัวเลยแต่ว่าพูดแต่ละคำเนี่ยโอ้โหเป็นวาจาสิทธิ์เพราะอะไรเพราะเขามี self-esteem สะสมมาแต่ไหนแต่ไร ก็สรุปง่ายๆนะรักษาสัจจะไม่ต้องเริ่มที่ไหนเริ่มกับตัวเองนั่นแหละสัญญากับตัวเองว่าจะทำอะไรก็ทำให้สำเร็จแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็มีวาจาสิทธิ์เอง